วัสดีค่ะพี่น้องจ้า มื้อนี้ แจงสิมาเก็บผัก ภาษาอังกฤษนี่จำชื่อบ่ได้เด้อค่ะ เพราะว่าแจงทันได้แม่นกับชื่อผักภาษาอังกฤษค่ะ แต่ว่าแจงฮู้ว่าที่แน่ๆน่ะ เขากินได้ค่ะ เดี๋ยวแจงสิแปะชื่อภาษาอังกฤษไว้ในคลิปเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้แจงสิอ่อมไก่ค่ะ แจงก็เก็บบ่ไกลดอกค่ะ นี่ บ้านแจงเองค่ะ นี่ค่ะ จ้า มื้อนี้ช่างก็มาเฮ็ดบ้านค่ะพี่น้อง แจงสิเก็บอ่อนๆเด้อค่ะ ผักป่าหลายค่ะพี่น้อง อยู่นี่ เอาพอได้ไปอ่อมใส่ไก่ค่ะพี่น้อง ซามเขาอ่อนๆอยู่จ้ะ ก็สิแซ่บหวา อันนี้นี่พอเฮาเอาไปประกอบอาหารนี่ หนามเขาสิอ่อนเด้อค่ะ แต่ว่าผักอันนี้นี่ แจงบ่เคยกินเด้อค่ะ นี่เทื่อแรกที่แจงสิกิน เห็นอันพี่คนไทยที่แจงไปติดตามเพิ่นนั้น เพิ่นนั่นในยูทูบค่ะ เพิ่นว่ากินได้แล้วเพิ่นก็เฮ็ดให้เบิ่งพร้อมจ้า เพิ่นอ่อมล่ะค่ะ อ่อมใส่เนื้อสัตว์อิหยังก็ว่าไปเนาะค่ะเนาะ เป็นสลัดก็ได้เด้อค่ะเด้อ สรรพคุณของอันผักอันนี้ค่ะ เอ้า ใบหล่นหมดแล้วพี่น้อง สรรพคุณของผักอันนี้นี่ใช้ล้างตับเด้อค่ะ เห็นนั่นบ่ อันเขาเจ้าอันซุมอันนักวิทยาศาสตร์หรือว่าเนี่ยค่ะ วงการเฮ็ดยานี่ เขาเจ้าเอาไปสกัดเป็นยาแคปซูลมาให้เฮากิน เพราะว่าสรรพคุณเขาล้างตับได้อย่างยอดเยี่ยมนะคะ ดีท็อกตับนะคะ แจงก็สิเอาอ่อนๆมื้อนี้ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ ผักกูดกำลังขึ้นค่ะ ผักกูดแซ่บคือกันนี่ แจงกินเบิ่งแล้ว ปีนี้กินสามเทื่อแล้วจ้ะ แจงสิเอาส่ำนี้ล่ะค่ะ บ่เอาหลายจ้ะ เพราะว่าแจงสิใส่ผักอันอื่นนำนะ อันนี้แหม ดอกเขาสีม่วงเด้อค่ะ แบบนี้จ้า มีแต่ผักค่ะพี่น้อง เต็มอยู่ผักป่า หลายคัก บางอย่างก็มีรสชาติขม บางอย่างก็บ่ขมจ้ะ ไปค่ะ อันนี้นี่ อันนี้ก็กินได้เด้อค่ะพี่น้อง ผักอันนี้ แต่ว่าคือเก่าล่ะค่ะ แจง <laughs> จำชื่อเขาบ่แม่น เอา แจงสิเก็บไปอ่อมใส่ไก่ค่ะพี่น้อง หลายคัก เดี๋ยวสิแปะชื่อไว้เด้อค่ะ ถ้าหาพ้อหวานี่ กินได้ค่ะ คอนเฟิร์ม <laughs> ฮู้จักผักหลายอยู่ แจงน่ะ ข้อด้อยของแจงคือฮู้จักผักหลาย แต่ว่าแจงอะจำชื่อบ่ค่อยได้ค่ะพี่น้อง อุ๊ย ตัวเผิ้ง อุ๊ย งาม ถ้าได้เก็บแล้วก็ โอ้ย มันค่ะ มันในอารมณ์ พุ้นน่ะจ้า แม่นเบิดเด้อค่ะนะ เนี่ยค่ะ เอาส่ำนี้พอค่ะ แจงสิอ่อมใส่หลายอย่างค่ะพี่น้อง เดี๋ยวอันนี้ก็ทันได้เคยกินเด้ เดี๋ยวถ้ามันแซ่บสิมาเก็บอีกค่ะ ธรรมชาติบ่คะพี่น้องคะ อ้าว ได้สองอย่างแล้วค่ะพี่น้อง ค่ะพี่น้องจ้า ปะ เฮาไปเก็บผักตำแยฝรั่งต่อจ้า มื้อนี้สิเอาแค่สามอย่างไปอ่อมใส่ไก่ค่ะพี่น้อง พี่น้องคะ ผักแว่นฝรั่งใหญ่แล้วค่ะ แต่ว่าทันได้ใหญ่เต็มที่เด้อค่ะ อันนี้ก็แซ่บค่ะ แจงก็มัก ปีนี้แจงกินแล้วเทื่อหนึ่ง แต่ว่าถ้ากินอ่อนกว่านี้นี่ รสชาติเขาสิมีความฝาดเด้อค่ะ แต่ว่าช่วงนี้นี่คิดว่ากำลังดี เดี๋ยวมื้อลุน มื้อใดที่ว่าแจงสิเฮ็ดพวกลาบ พวกก้อย แจงสิมาเก็บจ้า พี่น้องคะ งู บัดนี้ งูเริ่มออกแล้วเด้อค่ะ ยามนี้ค่ะ มีงูเด้อค่ะ การ์เด้นสเนก แต่ว่าเขาบ่แม่นงูพิษเด้อค่ะ นั่นล่ะค่ะ พี่น้องเบิ่งดูล่ะค่ะ พี่น้อง อุ้ย เบิ่งดูล่ะ งามเนาะ ตำแย อุ้ย พี่น้องเบิ่งดูล่ะค่ะ ผักอันอีหยังก็หือ ผักแว่นฝรั่งพี่น้อง เบิ่งค่ะ เบิ่ง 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 เนี่ยค่ะ งามหลายค่ะพี่น้อง ฝนก็ตก โอ้ จ้า เพื่อนๆ นี่ก็คือต้นตำแยฝรั่งนะคะ แจงก็ได้ผักมาสามผักค่ะพี่น้อง ว่าสิมาอ่อมใส่ไก่ แล้วก็สิแบ่งผักตำแยฝรั่งย่างใส่เนยให้คุณสามีค่ะ เพิ่นมักกินค่ะ เพิ่นว่ามันแซ่บจ้า จั่งใดแจงก็ขอขอบคุณเพื่อนๆ ทุกท่านที่เข้ามารับชม คอมเมนต์ ติดตาม ทุกกำลังใจเด้อค่ะเด้อ และก็ขอบคุณทุกการกดไลค์ค่ะ จั่งใดเอาไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ ด้วยรักและขอบคุณค่ะ อุ้ย ยอดอวบๆ เลยจ้ะ อวบๆ